โอ้ สวัสดีครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ รถเครน ว้า <laughs> เออมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยรถเครนหน่อย รถเครนติดลมครับ ลื่นครับจมจมหนักเลยนั่น ไม่อยากจะเดินไปไกลเด้โอ้ บรรยากาศยัง ยามเย็นครับโอ้อากาศเย็น <coughs> โห อย่างเท่ครับอย่างเท่อย่างเท่ แซะดินออกครับ ที่มันติด รถรถไม่ได้จมครับคือมันลื่นครับมันลื่นแล้วก็รถแมคโครให้รถแมคโครมาดึงออกครับ นี่ แล้วทีนี้ก็มันลื่นใส่กองดินข้างๆทาง เลยมันก็ ติดดิน เต็มเลยครับ ต้องแกะออก เพื่อความสวยงามครับ โอ้ถ้าถอด <laughs> ตอนแรกผมว่าจะถอดออกเลยนะ มองมองไปมันเพลินมันไม่สวยมันยังไงไม่รู้ครับ มันไม่ได้ทาสีด้วย ดูนะ มันยังไงไม่รู้ครับ เอ๊ะนั่นรถเครนโอ้ยออกไม่ได้ครับ อ่ามามาช่วยกัน ดึงรถเครนหน่อยครับใครที่ว่าง <laughs> รถเครนติดลม ลื่น ลื่นจมเลยแหละครับ โอ้เป็นไงบ่ไมโครนี่ เดินข้างล่างเอาเด้อไมโครเด้อ เออเดินไปแล้ว <laughs> เราต้องแกะออกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ประกอบคืน โอ้ไม่หมดหรอก อันนี้เก็บอันนี้เอาไว้ครับ นี่ ดู จับเป็นก้อนเลย <laughs> เออ เกลี่ยเกลี่ยกลบครับเออ ฝนก็จะมาครับฝนนี่ รีบมาช่วยเด้อรถไหนจะมาจะมาช่วยหรือว่าใครจะมาช่วยเด้อ มาช่วยหน่อยเด้อ โอ้เดี๋ยวบอกให้เท่าแกนี่ปิดตายหมดเลยครับ ทำท้ายปิดตายหมดเลย จะทนกว่าครับ เนี่ยเฮ้ย เนี่ยแตกอีกแล้ว ไม่ไม่ดี ฝั่งนี้ก็ร้าวเลยครับ ฝั่งนี้ นี่ ร้าวแล้วครับ ทีนี้ท้ายก็จะเสียศูนย์เลย แตก เดี๋ยวต้องไปเชื่อมครับ แล้วก็ รอ อันนี้ก็คือจะทำทางไป ไปถึงนู่นก่อนครับ สุดเสานู่นแล้วก็ จะทยอยเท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  เทออกข้างข้าง กำแพงนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมว่ามันต้องทำทางถึงนี่เด้ขยายถึงนี่เลยนี่ ให้รถตีวงวงได้ ไกลๆหน่อย โอ้ อืม ไม่มีใครมาช่วยครับ ฝนก็จะมาถ้ามาเนี่ยฝนฝนมาเนี่ยจบเลยครับ ลื่นเลยแหละ ดินสะอาดเลยครับจากล้อนี่ ล้อก็โล้นแล้วครับ ถึงผ้าใบแล้วรอระเบิด ให้ระเบิดก่อน ใช้จนคุ้มครับอยู่ในสายงานนี้ใช้จนคุ้มก่อน ใช้จนระเบิดเลยครับ <laughs> แล้วทีนี้ค่อยเปลี่ยนนี่ เออสุดจัด ข้างในก็เริ่ม สะอาดแล้วครับ เริ่มไม่รกแล้ว ปิดยังไงก็ไม่อยู่ครับตัวนี้ ยังไม่ได้ล้างอีกครับฝนจะมาอีกเลย ชะงักการล้างก่อนล้างรถก่อน อืม โอ้ไมโครเดินไปช่วยแล้วครับ นี่ นี่ไมโคร นี่ เดินยันยันแท็กจะหลุดนะครับถึงจะไม่เดิน <laughs> อืม ดูเด้อ อืม นี่ ดูว่าจะลากขึ้นไหม ตักดินใส่ก่อน อะไร
บ่เจ้าค่อยไปเติมเสียงใส่บ่ ไปเพิ่มไปเพิ่มใส่บ่
ฮะ ว้าสดเลยเลย
บ่
ครับ สดสดร้อนๆเลยแหละ
ดูได้ไม่ดี
<laughs> เออ รถไม่แรงอ่ะ ผมไม่อยากดูดดอก
ฮะ
รถใครไม่แรงผมไม่อยากดูดด้วยหรอกเดี๋ยวรถผมมันไม่แรงไปตาม
เอาไปใส่มาแล้วนี่
<laughs>
ที่นี่ซ้ำนี่
อะไร
ซ้ำนี่ที่นี่เอาจมซ้ำนี่
นี่ เมื่อเมื่อวานจมจมเท่าเท่านี้ป่ะ <laughs> อะไรผมไม่เอาเดี๋ยวรถผมไม่แรงด้วย <laughs> รถตั้งสามร้อย สามร้อยหกสิบแรง อะไร รถ เกียร์ออกเนาะ เกียร์ออก แกะออก
เดี๋ยวก็ออก
ฮะ
เดี๋ยวก็ออก
ไม่แกะออกเลย ดูรถนี่ไม่ไม่เห็นติดเลยนี่ เห็นไหม
เนาะไม่บอก
อืม
ไม่บอก เรียนน้อยเลย ใส่แบบนี้วะ เนาะ นี่
สวย
นี่ใส่ตรงนี้
อะไร ชนเลด อืมโอ้ถ้าได้ได้ใส่ตัวเลดนี่สวยนี่
ว่าต้อง แมนมันต้องใส่ข้างหน้านะต้องเปลี่ยนเนาะเติมเนาะ
กันชนมีอยู่ที่บ้าน
มา
ใช่ไม่ใส่
มันยื่นออกมานี่สามารถขึ้นขึ้นยืนได้เลยป่ะ
ใช่ แต่นี่ กันชนเขา ประมาณนี้
พัง
<laughs> นั่นแหละ เคยแล้วนี่รอยรอยช้ำมันเนี่ย ไหนบ่ ไหนบ่นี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 ่
อ๋อ
ไปชน ก้อนก้อนหินเด้
อืมมาแล้ว
นั่นแหละโอ้มาแล้ว
เดี๋ยวบินไปให้เขาก่อน
ฮะ บินไปให้ใคร อ้าวทำไมต้องให้อ๋อให้เท่าแก ต้องให้ดอก โอ้เตรียมพร้อมจะดึงเร็วเด้อเร็วเด้อฝนจะมาแล้วเด้อ โอ้ ดึงแล้วครับเอาโอ้ย สวยแรงจัดครับโอ้ยรถเครน โอ้ โอ้ โอ้โอ้เอาเอาเหยียบเหยียบโอ้ยโอ้ยช่วยกันลุ้นครับพี่น้องเอ้ยดูรถเครนเนี่ยโอ้โอ้โอ้ หันซ้ายหันขวา ซ้ายซ้ายขวาขวาโอ้โอ้ เอาเอาเอา เอ้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ แรงแต่เสียงแม่ รอหมุนช้ามากเลย โอ้ อยากจะไปขึ้นนั่งกับเขาอยู่นะครับ เห็นเขาว่าอายุประมาณสามสิบเองครับ ไม่อายุน้อยแต่ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย โอ้โอ้ไมโครกระแทกเด้อ โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเดินไปไปนู่นหน่อยดิ เดี๋ยวจะให้เท่าแกทำไอ้นี่ครับ กันชนยกได้ครับ แล้วก็จะยกให้มันสูงๆครับใส่เนี่ยโอ้ยเท่เลยครับ ใส่หมวกใส่หมวก ไม่ใส่หมวกผมปรับคุณนะ เออ ฮะ เพื่อเพื่อเป็นเป็นพนักงานดีเด่นไง <laughs> รองเท้าไม่มีเดี๋ยวกำลังจัดจัดสั่งอยู่ <laughs> ใส่หมวกหน่อยครับใส่หมวกหน่อยครับนี่ อะไรดิ หมวกไม่ใส่ มันอันตรายนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยดินดินจะลอยใส่หัว ใครไม่ใส่หมวกอ่ะ
ไม่ใส่เลย
<laughs> ต้องใส่เป็นพนักงานดีเด่นหน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรถรถกระเรงอยู่ครับทำไม <laughs> ทำไมล้อล้อก็ไม่ค่อยหมุนเลยอ่ะ โอ้ โอ้ อากาศมันมันก็ไม่ร้อนนะ ทำไมคนเหงื่อแตกเหงื่อแตนงั้นนะ <laughs> โอเค อู้
ทีไรเครียดทุกที
<laughs> ติดเครียดทุกทีเหมือนผมเลย <laughs> อู้ ต้องตักออกครับ ตักออกข้างๆเลยครับแล้วก็ เอาดินดินแห้งๆมาปู โอ้ โอ้ นี่ อ่ะถอยเลยลูกพี่ถอยเลย โอ้ กู้ได้แล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ